อะไรที่ดีต่อใจย่อมส่งผลดีต่อสมองเสมอ สิ่งสำคัญในชีวิตของคนเราประกอบด้วยสี่อได้แก่อาหาร อากาศ อารมณ์ และการออกกำลังกาย วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาลมีเนื้อที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า ไร่ เต็มไปด้วยพื้นป่าทางธรรมชาติ ซึ่งทำให้เกิดอากาศบริสุทธิ์ ส่งผลให้อารมณ์ดีและมีอาหารทางธรรมชาติอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหน่อไม้ แต่สิ่งที่ยังขาดแคลนก็คือไม้ผลและไม้ใช้สอย ฉะนั้นการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยเฉพาะพื้นป่าเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างความตระหนักและสร้างจิตสำนึกให้กับลูกๆนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้จึงได้ประชุมกับคณะกรรมการบริหารวิทยาลัยคณะครูบุคลากร ตกลงกันในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของวิทยาลัยโดยเฉพาะแบ่งเป็นสองกิจกรรมด้วยกันก็คือกิจกรรมปลูกต้นไม้ ซึ่งแบ่งเป็นไม้ผลประกอบไปด้วยต้นมะม่วง ต้นลำไยบนเนื้อที่ประมาณสักหนึ่งไร่ และไม้สำหรับใช้สอยก็คือไม้ยูคาลิปตัสตามถนน เพื่อทำให้เป็นซุ้มยูคาและพื้นที่ว่างของวิทยาลัยเนื้อที่ประมาณเกือบ ยี่สิบ ไร่ โดยความร่วมมือของครูบุคลากร และกิจกรรมที่สองก็คือการจัดทำป้าย ปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ต่างๆ เพื่อให้เกิดความประทับใจและทุกท่านเมื่อพบเห็นเป็นภาพที่ควรจดจำ อำนวยความสะดวกต่างๆ กับบุคลากรภายนอกที่มาใช้บริการ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาลจึงได้ดำเนินการภายใต้กรอบระบบ พี ดี ซี เอ ก็คือการวางแผนการดำเนินการการตรวจสอบและการปรับปรุง การดำเนินการวางแผนประกอบด้วยการขออนุมัติโครงการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินความดำเนินการมอบหมายพื้นที่ในการรับผิดชอบ ส่วนที่สองก็คือการลงมือทำกำหนดพื้นที่เสร็จเรียบร้อย การดำเนินกิจกรรมปลูกจิตสำนึกทรัพยากรป่าไม้ปลูกต้นไม้จำนวน ห้าสิบสอง ต้นบนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งไร่ และกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์จัดทำป้ายชื่อแผนกวิชา ป้ายอาคาร จัดทำสวนทางเข้า อาคารอำนวยการ จะทำป้ายมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า จะทำป้ายปรัชญาวิสัยทัศน์พันธกิจของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการดอนตาลภายใต้งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาท ตัวชี้วัดที่เกิดขึ้นนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมนะครับ จำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด คน คณะครูบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมจำนวน สามสิบเก้า คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก คน ผลที่เกิดขึ้นในทางเชิงคุณภาพ นักเรียนนักศึกษาคณะครูบุคลากรเกิดจิตสำนึก ในการรักษาทรัพยากรป่าไม้ นักเรียนนักศึกษา ครูบุคลากรมีความตระหนักถึงทรัพยากรป่าไม้และ ภูมิทัศน์ของวิทยาลัยเกิดความสบายตา เป็นภาพที่ประทับใจสำหรับผู้พบเห็น ส่วนปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เช่นนี้ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะมาร่วมในการปลูกต้นไม้ก็มีความจำกัดขึ้น จึงมีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานบ้าง ส่วนที่สองก็คือสภาพภูมิอากาศและวัชพืช เนื่องจากพื้นที่เป็นที่กว้างนะครับของวิทยาลัยครับ วัชพืชก็ขึ้นได้เร็ว การจำกัดก็ มีความลำบากนิดหนึ่ง ส่วนข้อเสนอแนะในครั้งต่อไปนะครับ ก็ควรที่จะมีกิจกรรมปลูกจิตสำนึก รักษาทรัพยากรป่าไม้ในสถานศึกษานี้ให้เกิดขึ้นทุกๆปี ส่วนที่สอง คณะครูบุคลากรนักเรียนนักศึกษาควรที่จะให้การเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆนี้ได้มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็ต้องกราบขอบพระคุณทางผู้อำนวยความสะดวกให้การสนับสนุน งบประมาณในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ขอบคุณครับ